นะครับทีนี้เดี๋ยวมาที่ลพบุรีกันก่อนนะที่ลพบุรีตอนนี้นะฮะมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเลยนะฮะไปเร่งกำจัดผักตบชวานะครับเพื่อเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังนะฮะก็เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็มีคณะทำงานมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยในที่ประชุมนะครับก็รับทราบถึงการบริหารจัดการน้ำในลุ่มเจ้าพระยาโดยมีผู้แทนจากโครงการชลประทานลพบุรีก็ชี้แจงว่าการบริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยานั้นตอนนี้เป็นไปตามแผนที่สทนช.และกรมชลประทานกำหนดซึ่งก็คาดว่าจะไม่เกิดน้ำท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างแน่นอนอาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างนะฮะบางกรณีที่เกิดฝนตกหนักติดต่อกันต่อเนื่องหลายวันและในพื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากทุกปีแต่ว่าในขณะนี้นะครับยังไม่มีน้ำท่วมแต่อย่างใดทางนี้อาจเป็นเพราะไม่มีน้ำบ่ามาจากทางอำเภอลำสนธิหรืออำเภอสะโบดเหมือนอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็มีการหารือในช่วงที่ผ่านมาด้วยแล้วก็เปรียบเทียบสถิติกันด้วยนะครับนอกจากนี้ที่ประชุมก็พิจารณาเรื่องของการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีในเขตอำเภอเมืองลพบุรีโดยให้โครงการชลประทานลพบุรีร่วมกับสำนักงานชลประทานที่สิบสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองลพบุรีนะครับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาลพบุรีแขวงทางหลวงลพบุรีที่หนึ่งแขวงทางหลวงชนบทลพบุรีอบจ.ลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีนะฮะรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยตอนนี้ให้ไปเร่งดำเนินการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีในเขตอำเภอเมืองลพบุรีให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งกำหนดให้มีการคิกออฟกันแล้วนะครับเพื่อกำจัดผักตบชวานะวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ที่ประตูระบายน้ำโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีนะก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมนะก็เร่งอะไรที่ทำได้นะก็ทำไปก่อนโดยเฉพาะการกำจัดผักตบชวาที่อยู่ในพื้นที่เพราะว่ามันกีดขวางทางน้ำ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ